อ่ะทีนี้พูดถึงอดีตกุนซือทีมชาติไทยกันหน่อย
ครับ
อย่างซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะคะ คือณตอนนี้พี่โก้ก็ไปเป็นกุนซือของทีมคองอันฮานอยนะคะ
อืม
ทีมในศึกวีลีกหนึ่งของเวียดนาม
ใช่
ซึ่งเป็นแชมป์เก่าไปที่แล้ว
อืม
แต่ว่าในฤดูกาลนี้ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วพี่ซิโก้ก็เพิ่งจะเข้าไปคุมทีมได้ไม่นานเนี่ยนะคะ
อืม
ซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยก็เก็บสามคะแนนได้
อือฮึ
ก็พอใจที่อ่ะอย่างน้อยทีมก็ได้สามคะแนน
อืม
แล้วก็ บอกแบบเราก็มีผู้สื่อข่าวเขาไปถามก็ถามหลายประเด็นต้องถามเรื่องเกมก่อน
อืม อืม
พี่ซิโก้ก็บอกว่าดีใจที่ได้เจอกับทุกคนในทีมในฐานะโค้ชของฮองอันฮานอยนะก็พยายามที่จะให้นักเตะเล่นให้ดีขึ้นตามเทคนิคตามปรัชญาของของโค้ชซิโก้เองแล้วก็พอใจกับการเก็บสามคะแนนในนัดนี้นอกจากนี้ก็ยังพูดถึงสภาพนักเตะที่เพิ่งจะไปรับใช้ทีมชาติเวียดนามหรือทีมชาติอื่นๆในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพมาอย่างเหงียนควงไฮก็บอกว่า
อืม อืม อืม
ก็อยากจะให้ฟื้นฟูสภาพร่างกายให้ดีก็เลยยังไม่ได้ให้เล่นเต็มเก้าสิบนาทีอยากจะให้เวลานักเตะแล้วก็เกมต่อไปเนี่ยจะต้องเจอกับซงลามเหอาน
อืม อืม
ก็เพื่อไล่ตามทีมที่อยู่เหนือขึ้นไปก็หมายความว่าอยากจะเก็บคะแนนต่อเนื่องไปเรื่อยๆแหละ ทีนี้หนึ่งประเด็นด้วยความที่พี่ซิโก้เขาก็เป็นอดีตกุนซือทีมชาติไทยอดีตนักเตะทีมชาติไทยนะคะสื่อเขาก็ถามว่า
ครับ
มีความเป็นไปได้ไหมกับการ ดึงเอานักเตะไทยมาเล่นที่เวียดนามอะไรแบบนี้
อืม อ๋อ อ่า อ่า
พี่โก้ก็บอกว่ามันก็มีข้อมูลในสื่อออนไลน์มากมายนะเกี่ยวกับทั้งอุ้มธีราทรหรือเจชนาทิพย์ ถ้าถามส่วนตัวเนี่ยก็อยากจะให้นักเตะไทยมาเล่นที่นี่แล้วก็อยากจะให้นักเตะเวียดนามไปเล่นฟุตบอลที่ไทยด้วย
อืม อืม
แล้วคนที่อาจจะเป็นข่าวกันหนักหนักหนาหูหน่อยก็คือกวินธรรมสัจจานันท์
อ๋อได้มาเล่น
ที่เพิ่งจะกลับ comeback มาลงสนามในศึกฟุตบอลไทยลีกครั้งแรกตั้งแต่เจ็บไปปีกับเก้าเดือนนะเนาะแต่ว่ากรณีนี้พี่โก้เขาบอกว่าที่ทีมเนี่ยก็มีเหงียนฟิลิปแล้วก็บุยเตียนฮวุงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกวินเนี่ยไม่น่าเกิดขึ้น
อ่า อ่า อืม อ๋อ
คือ
แต่คือถ้าเป็นไปได้ก็ถ้ามีโอกาสดึงนักเตะ
อืม
ชาวไทยมาค้าแข้งที่เวียดนามได้ก็ ก็จะไม่ปล่อยโอกาสนั้นไปประมาณนี้แหละ
อืม
อืมคือฟิลิป
มันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย
ฟิลิปเหงียนเนี่ยเป็นมือหนึ่งทีมชาติเวียดนามตอนนี้นะ
ค่ะ
อืม
ดูแล้วเนี่ยคือคงไม่เอาตองเข้าไป นะฮะ
โอ้มือหนึ่งเวียดนามเลยเหรอ
<laughs> ใช่
อืม
นะฮะก็เบียดดังวันล้ำอ่ะเป็นมือหนึ่งนะฮะในชุดเอเชียนคัพครั้งล่าสุด
อืมอืม อ่าอ่าอ่า อ่า
เออนะฮะ
ก็แล้วยังมีคนหนึ่งใช่ไหมบุยเตียนยุงก็อาจจะแบบอาจจะยากหน่อยดีลของกวิน
อืม อืม
ใช่
นะแล้วก็อาจจะต้องดูมาตรฐานของฟุตบอลวีลีกกับไทยลีกนี่ อืมเราก็ไม่น่าเป็นรองอ่ะ
อืม
ถูกไหม
ใช่นะฮะเว้นแต่ว่าเขาทุ่มเงินมหาศาลดึงนักเตะเราไปเล่นจริงๆนะฮะก็อาจจะมีนักเตะไทยไปเล่นแหละนะฮะแต่ถ้าหากว่าเงินเดือนเขาให้เรา
ถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะ อืม อืม
ไม่เยอะ <laughs> นักเตะไทยส่วนใหญ่ก็จะคงคงเล่นที่นี่
ก็อยู่ใช่
จะดีกว่า
คือถ้าเปรียบเทียบแล้วมันไม่ได้ว่าโอ้มันแพงเออมันได้เงินมากกว่ากันเยอะหลายเท่าก็อยู่เมืองไทย
เออ อืม
อาจจะได้ประสบการณ์มากกว่าหรือว่า
นะ อืมก็จะ
คือช่วงเนี้ยนักเตะไทยนอกจากจะอยากโชว์ฟอร์มให้ได้ดีแล้วอยากจะถ้าดีมากจนมันไปเข้าตาเพราะมันเริ่มเป็นที่สนใจของทีมจากอ่ะ
เจลีกอะไรเงี้ยอ่าใช่ถูกต้อง
ลีเจลีกเวียดเอ่อเจลีกเกาหลีหรือแม้กระทั่งเคลีกของเกาหลีด้วย
อืม ใช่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 
เจลีกญี่ปุ่นสิ
อืม
อืม
เอออืม
อ่า นะวันในมุมของนักฟุตบอลเนี่ยก็การได้ไปเล่นในลีกที่มันมีคุณภาพสูงกว่าลีกใหญ่กว่าเต็มไปด้วยนักเตะที่มันแบบเออแข็งแกร่งกว่าเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นเรื่องดีต่ออาชีพของตัวเองใช่ไหมแล้วก็เรื่องของรายด้งรายได้ต่างๆเนี่ยมันก็จะตามมา
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็
แต่พี่โก้ก็เป็นคนหนึ่งไงที่เคยไปเล่นที่เวียดนาม
อ่าถ้าให้มองฮะ เวียดนาม
โอ้
แล้ว
ใช่โอ้
ไปจุด
ก็
โหไปนี่ไปจุดใช่
จุดกระแสเลยอ่ะ
เออแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพี่โก้ก็ต่อยอดมาคือแม้ว่าจะมาคุมทีมชาติไทยก่อนแต่ก็ยังเป็นที่รักของแฟนบอลเวียดนามแล้วพออ่ะไม่ได้คุมคุมทีมชาติไทยมีมาคุมไทยลีกอยู่พักหนึ่ง
ใช่ อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่
ตอนนี้ก็ไปรับงานที่เวียดนามอืม
ใช่
อืม
แฟนบอลเวียดนามนี่ได้ยินชื่อซิโก้เนี่ยอื้อหือพร้อมจะอ้าแขนรับนะ
ใช่
ค่ะ
นะครับสร้างชื่อไว้ที่นั่นเยอะเลยนะ
นะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา